สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ ครูโน๊ตลูกอีสานนะครับพาพี่น้องมาเก็บบักนาวครับ อยู่หลังบ้านนะครับ อยู่ครัว อยู่หลังบ้านนะครับ มี บักนาว เป็นหลายครับพี่น้อง อันนี้แค่ต้นเดียวนะครับ เป็น นี่ครับ เก็บมาแล้วครับ ได้หลายบ่ครับพี่น้องเบิ่ง มีแต่หน่วยใหญ่ๆครับพี่น้องซุมื้อนี้ บักนาวก็ทำรายได้หลายคือกันนะครับซุมื้อนี้เบิ่งครับ 3 หน่วย 5 บาทจั่งซี้ครับ โอ้ 3 หน่วย 10 บาท แล้วแต่ราคานะครับ อันนี้
หน่วยละ 8 บาทเด้อเธอ
มันสดมันดี หน่วยละ 8 บาทครับพี่น้อง
เออ
หน่วยละ 8 บาทครับ ยายว่ามันเป็นอีก ผู้ใดปลูกบักนาวนี่ ถือว่าเป็นการสร้างรายได้เลยครับพี่น้องเบิ่งแหน่ หลายคักนะครับ แต่ก่อนนี่บ้งมันกินพี่น้อง เดี๋ยวสิเก็บมื้อนี้ ยายเก็บอยู่นะครับ นี่ครับ อันนี้บ่ได้เก็บไปขายไปหยังครับ แต่ว่าเก็บไปคั้นนะครับ ยายเอาไว้คั้นกิน
ไปครับพี่น้องนี่เราไปหาเก็บกันเลยครับ
หอมเลย
นี่นะครับ นี่นะครับยายกำลังเก็บอยู่นะครับ เป็น
หอม หอม
แค่ต้นเดียวนะครับ ต้นเดียวก็ได้หลายอยู่ครับพี่น้อง ครับ ครับ นี่ครับ มีแต่หน่วยใหญ่ๆเลยครับพี่น้องเบิ่งแหน่
เอาขนมใหญ่มันเด้อ
เบิ่งครับพี่น้อง เพราะว่ายายเพิ่นนะครับสิเอาไป คั้นนะครับ ไปคั้นไปบีบนะครับเฮ็ดกินเป็นยานะครับ
ไปเฮ็ดยา
กินกับโซดานะครับ เพราะว่าแก้โรคเบาหวานนะครับ กินกับโซดา โซดาก็สิล้างท้องล้างไส้แหน่นะครับ ก็รู้สึกว่าดีขึ้นหลายอยู่นะครับเนาะ ผู้ใดอยากเฮ็ดก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ เบิ่งครับ มีแต่ ใหญ่ๆเด้อครับพี่น้อง ผู้ใดเฮ็ดรายได้ ผู้ใดเฮ็ดสวนบักนาวนี่รวยครับช่วงนี้
เอามาเอามาคุยมาพี่ มาอยู่
หน่วยละ 8 บาทก็มีครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างในเบิ่งก่อนครับ นี่แหละครับ
สวยมาแดง
จักมดแดงจักหยังเด้ครับ หลายอยู่ครับ เบิ่งแหน่ แค่นี้แหละครับ ต้นนะ แต่ว่ามันต้นใหญ่ครับพี่น้อง ต้นบักนาวมันต้นใหญ่ แต่ก่อนนี่ แมงบงนะครับ กินมันก็บ่เป็นหมากปานใดนะครับ
หมดแล้วหมดแล้วเพื่อเอาหมด
ปุ๋ยก็ ใช้ปุ๋ย
เอาถุงยางมาใส่
ใช้ปุ๋ยธรรมชาตินะครับ
หู
เข้าไปเก็บ
คนน้อยโดนมัน
ต้องเข้าไปเก็บทางนี้ครับ ต้องเข้าไปเก็บทางนี้
โอ้ย
ต้องเข้าไปเก็บทางในนี่ครับพี่น้อง
มันโลนบ่ได้บ่เก็บ
ก็ซั่นบ่ได้นะครับ
เน่าถิ่มหมด
ที่จริงก็เก็บได้เบิดแล้วเดะครับพี่น้อง แต่ว่าอันนี้ยายเอาแต่ หมากใหญ่ๆมันนะครับ เพราะว่ามันสิได้มีน้ำหลายนะครับ อันน้อยๆเราก็ เอาไว้ถ้ากินครับ เอาใส่ส้มตำหรือว่าใส่อิหยังได้หลายอย่างนะครับ สิเก็บไปฝากหมู่อยู่นะครับ อยู่ ตอนเปิดเทอมนะครับ นี่ครับ นี่ก็รู้สึกว่าสิเอาได้อยู่เนาะครับเนาะ กล้องบ่โฟกัส นี่นะครับ เอาได้หลายอยู่ครับ แต่นี่ก็ได้หลายแล้วเด้ครับ นี่เห็นบ่ครับ พู้นน่ะ ครับ ถ้าขายนี่ก็ได้เงินเป็นร้อยพู้นเด้อครับนี่ เพราะว่ามันมีแต่หมากใหญ่ๆสดๆนะครับ เพราะว่าอยู่นี่เขาเบิ่งตามคุณภาพของบักนาวนะครับ หน่วยละ 8 ถึง 10 บาทก็มีนะครับ ปุ๋ยก็ปุ๋ยธรรมชาตินะครับเด้อ อาหารนี่ครับ หลายแท้เด้อครับ เหลียวไปนี่มีแต่บักนาวเด้อครับนี่ เสียดายนะครับ คันปลูกหลายนี่ก็สิ
โอ้
ได้ขายนะครับพี่น้อง มาเบิ่งมุมนี้ครับบัดนี้ นี่ครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับนี่ โอ้ เบิ่งครับ มันสิใหญ่ปานใดครับพี่น้อง เบิ่งแหน่ ใหญ่คักใหญ่แน่นะครับ เบิ่ง อันนี้สิตกอยู่ประมาณหน่วยละ 8 บาทถึง 10 บาท ประมาณ 8 บาทครับนี่ รายได้ดีครับพี่น้อง นะครับ มามุมนี้ก่อนมื้อนี้ เดี๋ยวจั่งสิเข้าไปมุมทางในนะครับ นี่ครับ มีอีกครับ มีอีก หาไปเรื่อยๆนะครับ นี่ นี่ครับ เห็นบ่ครับ ส่ำนี้ก็เต็มกำมือนี่ สามหน่วยเกือบ 30 บาทนะครับ โอ้ ต้นนี้หลาย หลายครับพี่น้อง ต้นนี้หลายอยู่นะครับ เอาได้เกือบเบิดเลยครับ เต็มมือแล้วครับ สี่หน่วย เดี๋ยวเอาไปวางไว้ก่อนครับพี่น้อง ไปวางไว้ในตะกร้าก่อนนะครับ นี่นะครับ มันอยู่ข้างในอีกนะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ เอาได้เกือบเบิดเลยครับ เพราะว่าน้ำก็หลายเด้อครับพี่น้อง บ่แม่นว่าเก็บลูกใหญ่ๆ หมากใหญ่ๆนี่บ่มีน้ำเด้ครับ บ่แม่นว่าบ่มีเนาะ มันน้ำหลายครับ เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งนะครับ ตอนที่ไปคั้นหรือว่าไปเฮ็ดอิหยัง ถ้าได้เฮ็ดให้ยายนะครับ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ น้ำมันหลายแฮงครับพี่น้อง ขอแต่เราเลือกอันที่มันตรงๆ อันที่มันใหญ่ๆแหน่ สุกๆแหน่ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ คือเก่า สามหน่วยเต็ม ครับ ถ้าเราผู้ใดเฮ็ดธุรกิจหรือว่ามีที่หลายๆนี่ เป็นตาเฮ็ดนะครับ สำหรับบักนาวเนาะ เพราะว่าซุมื้อนี้มันแพงนะครับ ผมก็เคยคิดว่าสิเฮ็ดอยู่นะครับ แต่ว่าก็คือสิเรียนจบพู้นล่ะเนาะ ถ้าบักนาวมันยังแพงอยู่คือเก่านะครับ ไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งกันเลยเนาะ มุมนั้นเนาะบัดนี้ ครับ ตอนนี้ก็หาเก็บอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็ถือว่าเอาได้นะครับนี่ อันนี้ก็เอาได้คือกันครับ ใหญ่มีหนาม เราก็บีบ บีบเบิ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็สิไปคั้นนะครับ ไปคั้น ตอนนี้ยายพักแล้วนะครับ หลายอยู่ครับ แต่ว่ามันมีหนามครับพี่น้อง ก็เลยบ่กล้าไปหยิบปานใด เพราะว่าปักมือก็เจ็บ เจ็บครับ นี่ครับ เห็นอีกแล้ว โอ้ น่ะ เห็นบ่ มาสูนให้หนามแท้น้อพี่น้อง
เดี๋ยวเราสิเอามันได้ครับอันนี้ บัง ก็สิบังเลยเด้อพี่น้อง นี่
เสียดายค่ะ เสียดายเนาะ
นี่ นี่ครับ ใหญ่ครับ มันมีหลายอยู่ครับ เทื่อสิกลับมหาลัยนี่แฮ่งสิหลายครับนี่ สิเอาไปให้หมู่อยู่ครับ มันมีอยู่ข้างในอีกอยู่นะครับ แล้วก็ถ่ายพี่น้องเบิ่งซื่อๆนะครับ อยากให้พี่น้องเห็นว่าการเฮ็ดบักนาวนี่มันก็ได้เงินดีคือกันนะครับ บ่แม่นว่าถูกๆเด้อครับ ซุมื้อนี้นะครับ หน่วยละ 8 ถึง 10 บาทก็มีนะครับ แถวบ้านโมนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเด้อ ก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของบักนาวนำนะครับ คุณภาพของบักนาวแล้วก็ความสดความนั่นเบิ่งครับ เก็บคราวเดียวเด้อพี่น้องเบิ่ง สิเต็มแล้วครับ แป๊บเดียวนะครับ เบิ่งสีโลดครับ สีมันสิงามปานใดนะครับ ยังเหลืออีกหลายอยู่ครับ สิเก็บอยู่ แต่ว่าถ้าถือกล้องพี่น้องเดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาถ่ายให้เบิ่งใหม่นะครับ จั่งใดก็อย่าลืมฝากติดตามช่องแหน่เด้อครับเด้อ ครูโน๊ต ลูกอีสานร้องกินเที่ยวนะครับ ฝากติดตาม เดี๋ยวสินำสิ่งดีๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ